สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนสวยเด้อเนาะวันนี้น้องรถจะพาทุกคนไปเอาไข่มดแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคน มากับแม่บางนะ แต่ว่ายังย่างมาไม่ฮอดเลย ก็ของที่เตรียมมาก็จะมีแป้งมีผ้าแล้วก็ มีผ้าถาดนี้ เดี๋ยวรอแม่บางก่อนนะคะ ทุกคน เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ วันนี้น้องลีไม่มาด้วย น้องลีเป็นไข้ไม่สบายนะคะ ไปสักวัคซีนมาแล้วไม่สบายก็เลยนอนอยู่ที่เรือน แม่บางย่างมาแล้ว มากับหลานแล้วก็แม่บางนะคะ ทุกคน สบายดี
ไปนั่น
สบายดี
ไปนั่น
<laughs> นี่ได้แม่ ทางนี้นะ
น้อยๆนะขอบคุณมากค่ะ
น้อยก็มีก็ ทางเยอะว่ะอันนั้นนะ น้อยก็มีค่ะมันมากนะ ไอ้ป้อมไปเอายังบ่มากก็ ส่วนยางนี้ พอมีดอกแล้วเนาะ ใบล่นแล้วก็ป้งใบไหม้มาแล้วเด้อทุกคน ย่าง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  อึด เนี่ยอยู่กกมะขอมนี่ก็มี
ฮะ นี่เอาก็อยู่กงมาขอมหันละบ่แม่
เนี่ยอยู่พุ่นเนี่ยดิ
ฮะ
เนี่ยกบอันนี้เด้
โอ้ยอันนั้นบ่เพราะบ่มีดอก
เออสิโห
บ่มี
โหมันมีก็
หางเล็กหางน้อยจะอึดอีกเงาบ่มี
ชีเด้อ หางมดส้มทุกคน
ที่เดี๋ยวผ่า
นี่ หางมดแดง ป้าไม่เอาอันนี้นะ มื้อนี้เขาก็มาเอาอยู่แถวดินเป็ดสวนยางเขานี่เด้อ มาสามคนแม่บางแล้วก็น้องแม่นอยู่
โอ้
โหซีมากหรือบ่
ที่เดินไม่มาก
เนี่ย ยามนี้พัดยังบ่มากปานเด้อก็ยามนี้
แค่ หางมือค่ะ
ตัดเบื้อง
เอา
กล้องลงมาเอาไป ระวังมดส้มล่นใส่หัวได้ไง
ดอกมันที่บอก เอา
กล้องงามันมาไหมบัดนี้ นี่มาแล้วเด้
เออออก
มาแล้วมาแล้วโอ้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 
เออออกได้ออกได้ที่ทำหัวฮะนะ
ได้ละได้ละ
เอาเอา
เอาตัดแม่บัดนี้
ลูกหู
เอาไป โอ้ยวางให้ก่อน ไข่น้อยๆ
โอ้โอ้โอ้นี่นะไข่บ่มาก จะลงโอ้อันนี้เฮียหมด
อันนี้เดี๋ยวอันนั้นนะ ที่มันเฮียไปแล้วแหละเอาแม่มาดู
ออกเด้อออกเด้อ ยังไข่น้อยอยู่ เนาะโอ้ไล่ก็แม่คอยเด้อ ไม่ใช่จุ้งไว้ให้มันมากก็
มันก็ห่างก็
มันตั้งซ้ำนี้ป่ะ โอ้ไล่อยู่ก็ มันก็ตึ้งแล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นเป็นแมงน้อยไง
มันจะมีตึ้งมันก็ตึ้งคนเดียว
เด้อเด้อ
แล้วเพราะว่าบ่มีละเอาแม่มันอยู่ ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นออกมา
หางนี้ได้ไล่ทุกคน
มาพี่มาพี่มาพี่
หางนี้นะ สิ่งที่ต้องเกี่ยมมาต้องแม่นเกี่ยมมันแป้งด้วยทุกคน ตำบลมีแป้งนี่บ่ได้ เฮียหมดละแป้ง
อย่างจะไปที่เนี่ย
บ่แม่นเฮาเหยียบเอาบ่เมื่อกี้นี่
มากรอบเอา
ยังได้อยู่ยังไล่อยู่
กรอบไปที่นั่น
หางนี้เยอะมากเลย นี่ไข่นะ
โอ้โหมีแล้ว
ยังไข่ตึงๆตัวน้อยบ่มีวะ
ลูกกำลังเบิ้งอยู่นี่
มันจะแทงทรงแม่ เดี๋ยวเราจะไปซอกกันโตเนาะบัดนี้ เอาแล้วสองห่างเนาะทำ ห่างทำอีท่านได้ไล่ก่อนหมู่ ห่างที่สองมันยักห่างละมันเลยได้น้อยเดียว อ๋อ นี่นะ
โอ้
ให้รักเป็นมาป่ะ
ดีนะตาดีนะ หวานมือมาเห็นหาง
ตอนนี้แม่บางกำลังบักอยู่ สิลงมาอยู่บ่ ยันขากกไผ่ มันก็เง่งมาได้แล้วได้ละ บ่ลงวะ เฮ็ดจังเหลือเอาวะนี่
ไม่แน่เอ้า
เอาคู่แย่วะ พุ่นทุกคนห่างมันอยู่พูนถึงพุ่นแต่ก็บ่สูงปานใดมันขาอันนี้ ขากกไผ่ค่ะอันนี้มันก็เลยเอาบ่ได้ ไม่ได้ไหมน่ะ
แม่มันสิได้หรือบ่
ลองเบิ่งสิได้บ่ ย้านแต่มันตกออกนอกคุฮะ
ได้เดี๋ยวก็เอาให้นั่นแหละ โอ้ยบ่มีแม่
ลองเอาลงมาเบิ่ง
ได้
เบิ่ง ได้แต่แม่
เราขึ้นเลย
ยังหนาน้อยอยู่
ไปเบิ่งดูมันอะไรแค่นี้ ได้ ได้ ออกจับไม่รถมันทางเอาเสื้อนี่นะ ยังมาเห็นอยู่ ตอกซะเลยความปกเลย นี่อู้หลาย
มีแต่แม่น้อย
ไม่น้อยก็เอามันหลาย
หางนี้ได้แต่ตัวนางน้อยมันทุกคน ใครตึงบ่ได้
มาเฮ้มาเฮ้
ใครตึงบ่ได้เลย แม่หลายขนาดเลยแม่มันนะ เปิดตัวแดงสวะ บางห่างก็จะมากบางห่างก็บ่มาก แต่ว่าห่างนี้มีแต่แม่ บ่มีไข่ตึงมีแต่แม่นาง นี่เห็นบ่ มีแต่ปะให้มันอัน ให้มันออกเองนะ
มาเฮ้มันอยู่ มาแม่พี่มา มาได้ไปซ่องแม่อีกได้ มาไว้มาไว้ให้เขาเล่นไม้นะ
ตัวอ่อนวะ ห้างกระจอกไข่
เบิ่งเจี้ยมันก็ ที่ว่า
เอาอันนั้นมาเสื้อไหมแม่อันนั้นน่ะมันคาบไข่นี่เลยเนาะ มดส้มไข่มดแดงที่เราไปเอานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนได้ครึ่งถุงยางได้หลายเติบเนาะเดี๋ยวเมื่อฮอดเหือนแล้วเราจึงสิไปเท้าเอาแม่มันออกนางซ้ำเมื่อยแป๊บนึงก่อน เมื่อยแห้ง
เยอะเอ้ย
หมดเลยติเนาะ
ข้าวนี่ข้าวฮ้อนก่อน โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนแห้งเมื่อยตอนนี้ก็ประมาณ 11-12 โมงเลยทุกคนแต่ว่าบ่มีลมฮ้อนแห้ง นั่งเซาเมื่อยอยู่กลางทาง โอ้แม่มันเริ่มบุออกละ โอ้ยฮอนเดวีเฮเด้โอ้ยฮอนเดฮอนเด ยามนี้ใบอันส่วนยางโป้งหมดแล้วเนาะ เคี่ยวอุ้มหุ้มเลี้ยวไปทางใดก็ได้
เอาสิเนาะนี่คุณเด้อเลยเด้อ เจ้ามันเหี้ย
เย็นเย็นเย็น
อยู่นะไม่เลิศเด้อ
เย็นเย็นเย็น อยากกินน้ำว่ะ แม่ก็อยากกินน้ำ
เฮ้ย
อุ้ยออกมาเร็วอุ้ย ให้แม่มันไต่ออก แม่ ในไล่เติม โอ้ มีแต่ไข่ตึง
แม่มันลาย อ่ะมันไต่ออกให้จะล้างน้ำลายสุกกระสอบกระทุก
ยองซื้อคู่หันบอก ตัวใกล้มามันสิบตอดวะ
แล้วก็ได้เบิ่งตัว
นี่ ในไล่เติบทุกคน มีแต่อันไข่ตึงสุดนี้นะตอนไปเอากับน้องลี่หันได้น้อยอิดเดียวหนึ่งแต่ว่าไปกับแม่บางสุดนี้ได้ไล่ห่างเติบเนาะ สุดนี้ เดี๋ยวถ้าให้แม่มันไตออกแล้วเดี๋ยวเราจึงสิมาเบิ่งเนาะเอาให้มันตากแดดก่อนแล้วเราจึงสิมาเบิ่งมัน ให้แม่มันไตออกหมดก่อนเนาะ ไข่ตึงมันได้ซ้ำนี้ทุกคนยังแต่ไข่น้อยมันจะมีอันขี้เหงื่อไล่แต่ เวลาเฮาอันอยู่น้ำหั่งมันนะ ตึงบ่หมดเนาะ
เดือนหน้า
ไปเดือน3ไปตัว
ไปทางพุ่นบัดนี้นะแรง ไปทางบ้านเขาดุดบ้านเขาไปเอาขวยไปก่ายนี่นะ มันกองของอีจ่านะ กองส้นยางอีบอม เนาะไปเรียบนะเนาะ
ไข่ ได้เครื่องถ้วยไข่ตึงได้เครื่องถ้วยเนาะเรือนั้นมันแม่น้อยมัน แม่น้อยมันสิซ้อมยากหน่อยหนึง มีขี้เหงื่อป่นหลาย ไข่มันไข่ตึงล้วนๆเลยค่ะ เอาไว้คั่วบ่ก้อยว่ะตัวนี้
คั่ว
คั่วบ่ซื้อไข่ว่ะ
ซื้อไข่หน่อยนึง อยากก้อยก็ก้อย แบ่งเอาหลายไปนี่
ก้อยให้มันก้อยลวกจึงแซ่บ
อืม
ก้อยดิบบ่แซ่บ
ก้อย
ไข่น้อยก็ได้ครึ่งถ้วยคุณทุกคนนี่ แล้วก็แม่กำลังซ้อมอีกเนาะมื้อนี้ก็สิได้หลายกว่ามื้อที่เฮาไปเอากับอันน้องลี่หั้นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นบ่ได้ไปซ้อมมีแต่ไปเอา ห่างหนึ่งสองห่างมันก็เลยบ่ได้อันนี้เฮาไปเอาตุ้ยแม่เห็นแด่แล้วก็ย่างเลาะซอกอยู่แถวอันข้างเฮาแด่เนาะก็สิได้ประมาณนี้ตัวนี้เฮาก็สิเอาไว้เฮ็ดกินแลงเอาไว้คั่วแล้วก็เอาไว้ก้อยนะคะทุกคน แม่นไผเคยกินแด่เนาะ อยู่ที่ลาวนี่กินไข่มดแดงว่าก็เกือบว่าทุกคนยกเว้นพวกที่อัน แพ้ที่กินบ่ได้เนาะกินไข่มดแดงแล้วมักออกตุ่มออกผื่นนั้นบางคนก็จะบ่กินเนาะทุกคนส่วนหลายก็กินได้เกือบทุกคนนั่นแหละ อยู่ที่อันแถวชนบทเฮาก็ มีบางคนกินไข่มดแดงบ่ได้ บางคนก็กินได้เพราะว่าอันนี้ก็แล้วแต่สุขภาพของไข่มันเนาะไข่มันก็จะประมาณนี้ ส่วนหลายภาคอีสานจะมักกินคือคนลาวเลยเนาะตอนนี้ก็ประมาณ 12 โมงปลายแล้วก็แดดฮ้อนแดดฮ้อนเนาะช่วงนี้ฟ้าบ่ลมตอนสวยแดดจะฮ้อนแล้วก็กลางคืนมันจะหนาวนะคะอยู่ที่ประเทศลาวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเลิกและน้องลีด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย